คนมันอินดี้ว่ะ <laughs> อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สวัสดีทุกคนที่ใช้เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผม Beartoon Lengame วันนี้อยู่ในเกม Castle Flipper เป็นเวอร์ชัน demo อีกแล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่อารมณ์เหมือนกับ House Flipper อะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นค่ายเดียวกันด้วยหรือเปล่านะ เกมนี้จะออกวางจำหน่ายน่าจะประมาณสิ้นปีนี้ละมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ประกาศอะไร เขาแค่เขียนไว้ว่าปี 2020 นะครับ แต่ไม่ได้บอกระบุเดือน โดยเฉพาะระบุวันก็ไม่ได้ระบุเลยนะครับ โอเค เราจะไปลองดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครชอบแนว House Flipper ก็น่าจะชอบนะ คือเหมือนกับเรามาบูรณะบ้านเขา แต่ว่ารอบนี้จะ ทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ถามจริง ใช่ ทำไมอยู่ดีภาพมันปรับมาเป็นต่ำสุดเองอ่ะ I don't understand โอเค ภาพกลับมาแล้ว ก่อนอื่นเลยเราจะ จัดการกับหอยทากก่อนถุย <laughs> เราก็ มาตรงป้ายเนี่ยแหละ โอเคก็คือเป็นป้ายบอร์ดนะว่าเราจะให้เราทำอะไรกด Q เพื่อจะดู โอเคครับ ก็ยังไม่มีสี กำจัดขยะ 50 ชิ้น ก็คือซ่อมรั้วเหล็ก 6 ซ่อมรั้ว 7 ซ่อม warehouse 1 รีมูฟต้นไม้ใหญ่ 1 โอเค เราต้องกดอะไร กด Q สามารถดูได้ โอเค อ๋อ ก็คือตะกี้แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้เนี่ยโอเค ก็อย่างอะนะ นี่คือสอนวิธีซ่อมรั้วนะ ซ่อมไงวะ อี ไปโปะใส่เนี่ย นี่ แล้วอีกอันอยู่ไหนอะ บันไดเหรอ ก็คือให้สอนวิธีขึ้นลงอะนะ ถ้าเกิดเรากด space bar กับตัว S พร้อมกันหรือเปล่า มันจะลงปลื้ด หรือว่าเฉพาะ space bar ไม่แน่ใจ โอ้โห ให้มันเอามาตั้งนี้วะเนี่ย โอเคเราจะซ่อม warehouse เรียบร้อยแล้ว ต้องขึ้นข้างบน เราต้องซ่อมนี้ป่ะ อย่างนี้เหรอ ไม้อยู่ไหน หล่นลงไปเลยได้ไหม ไหนไม้วะ แต่ความรู้สึกผมเล่นๆแล้วเหมือนเป็น motion sick นิดหน่อย นี่หรือเปล่าตัดต้นไม้ก่อนหรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยวผมว่าแอบ เป็นคอยหมด นี่หรือเปล่า ผมทำไง ใช่ โอ้โห ค้อนทุบทีเดียวแตก ตรวจยอดไปเลย น่าจะเก็บไม้นะผมคิดว่า เก็บไก่ด้วยได้ไหมไม่ได้ เฮ้ย เก็บ ที่ผมสร้างแล้วซ่อมแล้ว ผมได้ไม้มาแล้วแล้วผมเอาไปซ่อมได้ไหมข้างบนอ่ะ ผมอยากรู้เหมือนกัน เห็นไหม เอ๊ะดิ ไม่ได้ ไง ต้องหาไม้จากไหนวะ นี่เดี๋ยวค่อยๆว่าไป เราทำความสะอาดให้หมดก่อนครับถ้างั้น เดี๋ยวมันคงสอนแหละผมคิดว่านะ ไหนอ่ะไม่ได้เลย มีแต่โหมดเดสพอย งง ว่ะ เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยไปก่อนครับถ้างั้นอ่ะ นี่หรือเปล่า นี่ไง อ๋อโห เอาไปกี่อันอ่ะโอ้ได้ทีละ3เองอ่ะ ตายตูตาย ไปกลับไปกลับทีละ3เนี่ยนะ และไอ้ไม้ใหญ่ไม่ทีละ1เลยเหรอ ถามจริง จะซ่อมตรงไหนอีกอะ อ๋อนี่ อันเดียว อันนี้ต่อ ข้างบนได้อีกไหม ก็ยัง3เว้ยยังดียังดียังดี ขึ้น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  โอ้ขยะผมยังเพิ่งได้ครึ่งนึงเหรอ เออเว้ย เราไม่มีเลือดใช่ไหม แต่ว่าขาหักอะไรเงี้ย ผมไม่รู้อ่ะโอ้ เยอะเลยอ่ะ โอ้โห มีเซนส์ปล่อยเนตรไม่ใช่จักระออกไปด้วยครับ ปล่อยเนตรออกไป ปล่อยจักระไม่ใช่เนตร ยังเก็บไปใส่ไว้ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องมานั่งเก็บขยะ ในต้นไม้อีกนะอยู่ข้างในนู้นเหรอ น่าจะต้นนี้มากกว่า คิดว่านะ เอ้ยมันสุดยอดเลยว่ะไอ้ค้อนบ้าเนี่ย เอ้ยกดผิดตลอดเลย แม่งกดทีเดียว แตก พูดได้คำเดียวกดทีเดียวแตก ฝั่งนู้นเปล่าวะ ทำได้มันตั้ง3แผ่นเลยนะฝั่งนู้น เอ้ย เนี่ยจำได้ว่า3เรียบร้อย เลี้ยวอยู่ไปเพื่ออะไรวะ <laughs> มันให้สเตย์ให้ผมอยู่ไปทำไม โอเคกลับมาที่บ้านเราคือให้เราทำความสะอาดของตัวเองด้วยใช่ไหม ผมว่าใช่ โอ้ my god อย่างเยอะ50แต่ตะกี้ตั้ง50เลยนะ ผมยังเก็บมาได้เลย แค่นี้สิวๆอ่ะ ต้องทำลายอ่ะ โอเคได้ ที่ ระดับที่แล้ว แป๊บเดียว งานไว งานไวบอกเลยทุบไม้กระดานทิ้งแทนได้ไหม เอ้ย ไม่รู้ ทำทำไมไม่รู้ทุบไปก่อน ง่ายอันนี้ คือ เราทำอะไรต่อ ไม่เอาเราไม่อยากทำลายแล้วอ๋ออยู่ในนี้ คืออะไรรอยเลือดอ่ะ ถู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  ถูถูไถไถไถถูถู ถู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 ซอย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 ที เก็บ ให้หมดครับ ให้อีก2ชิ้นอยู่ไหน นี่ แล้วก็ไอ้รอยเลือดตะกี้อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีแล้ว อยู่ไหนอ่ะไปลากกวางแทนได้ไหมกินกับ Medieval Dynasty ครับ ไหนวะ เดี๋ยวมา ไหนอ่ะ อ๋อบนนี้ โอ้ยโห ให้ตายเถอะ ค่าฝังลึก ว่าค่าฝังลึกก็มาครับ เรียบร้อยแล้วทำไงต่อ ต้องทำอะไรอ่ะ คือผมทำเสร็จแล้วอ่ะให้ผมทำอะไร ทำลายบ้านทิ้งเหรอ เต็นท์ผมไปไกลจังวะ อ๋อนี่ไง โอเค build a first house แล้วก็ เรา ต้องจัดการบ้านของเรานะ บ้านเราอยู่ตรงไหนล่ะ ใช่ตรงตะกี้หรือ อะไรกันครับเนี่ย โอแท็บ บิวเราต้องบิว พื้น ใช่ไหม บิวพื้นได้อีกเหรอ เอาว่า เอาว่ามาว่ะ กระโดดไม่ได้ ตอนบิวอยู่นี่กระโดดไม่ได้ โอ้ว่า ไอ้ มันติดไปสามต่อ เลขสี่หน้าต่างก็ต้องมาว่ะ โอ้ว่า แล้วก็หลังคา ทำไมมันไม่หันหน้าหันหน้าสิ โอเค โอเค ติดไหล ออกมานอกบ้านได้ไงวะ อะไรครับเนี่ย โอเค ก็โอ้โหคืออะไรไม่รู้ หน้าต่าง ตรงไหนอีก โอเค เลข7ฝาผนังตู้อยู่ไหน อ๋ออัปเกรดบ้านโอเค ต้องการโอเคเราคงจะทำอย่างอื่นไปได้นะ โอ้ โอ้ สุดยอดโอเค เก็บไปเอาให้หมด ติดให้หมด ว่าเราต้องเปิดโล่ง หลังคาล่ะ อ้าว อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองเรียบร้อย เข้าอ่ะ เราทำอะไรอ่ะ เราจะต้องการอะไรบ้างเนี่ยงง ตู้กับเตียง ในตู้สองอันเลย เตียง เรามีตังเยอะแต่เรา ซื้อ ไม่ได้ ไม่ตรงตามสเปค เดี๋ยวนี้ ใช่ ใช่ มันตั้งได้นะ แล้วตูจะนอนยังไงวะ ผมจะนอนอย่างไร มันไม่น่าจะใช่นะอันนี้ มันไม่มีตู้ใหญ่กว่านี้แล้วแบบ ใช่ไหม คือ มันต้องเอาตู้ไหนหรือมันแล้วแต่เราอยากจะตั้ง ใช่ป่ะ ใหญ่ไปอันนี้ไม่ชอบ นี่ดูกระจอกดิ <laughs> ได้เหรอวะ ตู้เสื้อผ้า ดูกระหลงโป้งจังวะ นี่ดีกว่า เรียบร้อยโอ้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 ย ติดตักสติก คือตะกี้ไม่ใช่บ้านเราถูกไหม อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว อ๋อนี่ไงให้สร้างให้ซื้อได้ ซื้อ ใหญ่อะไรที่นี้ แล้วเราทำอะไรเพิ่มได้ล่ะ คิดว่าเรา จะต้อง อัปเกรดบ้าน หรือไม่ ทำอย่างไรแล้ว การอัปเกรดบ้านนี่ไงอัปเกรดบ้าน เย้ เย้ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ คือเราสามารถทุบทำลายทิ้งใหม่ได้ถูกปะ ถ้าเรามีเงินใช่ไหม แล้วเราก็มารับ quest ซึ่งก็คงจะต้องรอ เกมเต็มเท่านั้นนะในความคิดผม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นี่ เดี๋ยว ก็ ชอบกดผิด กดบ้าน โอเค ก็ เพียง ก็คือเหมือนกับมันกลายเป็นเกมสร้างบ้านให้กับเราไปเลย เข้าใจไม่ผิด เนาะ น่าจะใช่ ก็ ไป มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย เจ๋งโคตรเลย ตั้งไว้ตื่นมาจะได้เจอผีเลย ได้เหรอ มันมีครัวด้วยและบ้านผมกระปุ้ยเดียว ฮะ ผมไม่ได้เลือก building นะ แหม คนมันอินดี้ว่ะ <laughs> คือมันต้องสร้างให้ใหญ่ขึ้นด้วย โดยพื้นฐานคือผมคิดว่ามันน่าจะสร้างได้เยอะนะ เดี๋ยวลองกด building นี่ไงมันมีบันไดไปชั้นสองโอ้ เราสามารถสร้างได้ถึงขั้นสร้างปราสาทอ่ะท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย เจ๋งว่ะ ประเด็นคือตูสร้างไปแล้วตูได้อะไร คือโชว์ความมั่งคั่งอย่างเงี้ย ใช่ปะ น่าจะใช่นะผมว่ามีตรงมีสวนด้วย เฮ้ย น่าสนใจนะเกมนี้ดูแบบอารมณ์เดอะซิมหน่อยๆเลยนะ ผมว่า ทำงานมาสร้างบ้านเงี้ย ผมถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเกมนี้ถือว่าสนุกใช้ได้เลยคือว่าน่าจะอารมณ์เดียวกับ House Flipper แหละ ก็คือเราทำงานหาเงิน แล้วก็มาสร้างบ้านตัวเองให้อูฟูอูฟู่อู้ฟ้าอะไรก็ไม่รู้เลยคำพูด <laughs> แถมมันสามารถสร้างไปถึงเขาเรียกอะไรระดับปราสาทเลยอะ ซึ่งมันโอ้ยมันผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะคลิปนี้มาลองเล่นดูซึ่งเป็น demo ที่ผมลองเล่นแล้วมันก็สั้นสุดเลย <laughs> ก็มาลองเล่นให้ดูแล้วกันมันเลยสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับ ตาม demo มาแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม